ペレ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 。
สบายดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาอัปเดตข่าวไอทีกันครับ หลุดภาพเคสของ Xiaomi สิบสอง Ultra เผยให้เห็นเซ็นเซอร์ของกล้องหลังที่อาจมีมากถึง เจ็ด ตัว อาจจะเปิดตัวในปลายเดือนมิถุนายนนี้ครับ มือถือเรือธงรุ่นท็อปอย่าง Xiaomi สิบสอง Ultra ที่คาดว่าจะเปิดตัวในอีกไม่นานนี้ ล่าสุดได้มีภาพโปรโมทพร้อมกับข้อมูลบางส่วนหลุดออกมาให้เห็นกันบนเวยป๋อแล้วครับ และยังมีข้อมูลบอกมาว่า Xiaomi สิบสอง Ultra จะมาเป็นมือถือรุ่นแรกๆ ที่มาพร้อมกับชิปรุ่นตีบวกอย่าง Snapdragon แปดเจ็ดหนึ่ง Plus แถมยังมีภาพหลุดออกมาเผยให้เห็นว่าด้านหลังมีการเจาะรูกล้องไว้มากถึง เจ็ด ช่องเลยทีเดียวครับ จากภาพและข้อมูลที่หลุดออกมา จะเห็นได้ว่า Xiaomi สิบสอง Ultra จะชูจุดเด่นเรื่องกล้องเป็นหลัก เพราะว่าเคสมีการเว้นช่องของโมดูลกล้องหลังไว้มากถึง เจ็ด ช่อง จริงๆ แล้วมีทั้งหมดอยู่ แปด ช่องครับ แต่อีกช่องคาดว่าสำหรับแฟลช โดยตามข้อมูลก่อนหน้านี้ บอกมาว่ามันจะมีกล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล และเลนส์ ultra wide ความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซลครับ และยังจะมีเลนส์ telephoto ความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล แต่สำหรับเซ็นเซอร์อื่นๆที่เจาะรูเอาไว้ ยังไม่มีข้อมูลว่ามีอะไรบ้างนั่นเองครับ ส่วนกล้องหน้าก็ให้มาแบบเน้นๆ ที่ความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล และมีเทคโนโลยี สาม ดี ToF ให้มาด้วยครับ นอกจากนี้ยังยืนยันได้จากภาพโปสเตอร์ที่หลุดออกมาอีกว่า Xiaomi สิบสอง Ultra จะติดตั้งชิปเซ็ตระดับเรือธงรุ่นล่าสุดของค่าย Qualcomm ซึ่งนั่นก็คือ Snapdragon แปดเจ็ดหนึ่ง Plus ซึ่งจะเป็นการอัปเกรดจาก Xiaomi สิบสอง และ Xiaomi สิบสอง Pro ที่ใช้ชิปเซ็ตของ Snapdragon แปดเจ็ดหนึ่ง ซึ่งเปิดตัวไปเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาครับ และข้อมูลบนภาพโปสเตอร์ที่หลุดออกมา ล่าสุดบอกว่าจะมีชิปเซ็ตประมวลผลภาพถ่ายแบบใหม่ที่พัฒนาขึ้นเอง และระบบโฟกัส Hyper Focus ถ้าภาพโปรโมทที่หลุดออกมานี้เป็นของจริง ก็แสดงว่าจะได้เห็น Xiaomi สิบสอง Ultra เปิดตัวในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบสอง นี้แล้วครับ แฟนๆ Xiaomi มารอลุ้นกันได้เลยว่ามือถือเรือธงรุ่นนี้จะออกมาเป็นยังไงบ้างนั่นเองครับ และถ้าหากมีข้อมูลหลุดออกมาเพิ่มเติม ทางเราจะอัปเดตให้อีกนะครับ กดติดตามช่องเราไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆ ใหม่ๆ ที่จะอัปเดตก่อนใครได้เลยครับ ถ้าหากว่าทางเราผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนขอขอบใจสบายดี